ครับมาถึงช่วงรู้จักวิทยากรนะครับ ผมอาจารย์วิชัยวิทยากรผู้สร้างแรงบันดาลใจระดับสูงให้กับองค์กรชั้นนำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารซิตี้แบงก์ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารทหารไทย ธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทยนะครับ รวมถึงนะครับบริษัทชั้นนำอย่างเช่น Kohler American Standard นะครับ รวมถึงบริษัทประกันชีวิตอย่างเช่น AIA ไทยประกันชีวิตนะครับ ผมได้มีโอกาสทำคอร์สออนไลน์นะครับให้กับองค์กรต่างๆเนี่ยจำนวนมากนะครับ ปัจจุบันนี้ผมได้ผลิตคอร์สออนไลน์ออกมาแล้วเนี่ย 17 หลักสูตรนะครับ และหลักสูตรหนึ่งที่ผมพร้อมที่จะนำเสนอก็คือเรื่องของคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการบริการโดยเฉพาะ วันนี้ผมมี content ดีๆนะครับ 12 หลักสูตรด้านการบริการ ตั้งแต่การปลูกจิตสำนึกเรื่องการบริการด้วยหัวใจ ทั่วทั้งองค์กรนะการทำงานเชิงรุกทุกแผนก รวมถึงการสร้างนวัตกรรมการบริการที่เป็นเลิศ การปฏิวัติการบริการใหม่ การบริการท่ามกลางสิ่งขาดแคลน การบริการที่เรียกว่าเหนือกว่าความคาดหมาย การบริการเพื่อสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน รวมถึงการบริการสำหรับธุรกิจเฉพาะ อย่างเช่น ธุรกิจโรงพยาบาล ธุรกิจโรงแรมนะครับ รวมถึง การบริการสำหรับนักขาย และการบริการสำหรับแผนกช่างและศูนย์บริการทั่วประเทศ ผมหวังว่าหลักสูตรนี้จะทำให้ท่านได้แนวคิดในการสร้าง Content และถ้าท่านอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์ม ผมจะแนะนำแพลตฟอร์มที่ราคาถูกให้กับท่าน รวมถึงการผลิตด้วย ผมมีสตูดิโอนะที่ชื่อว่า Work with Heart Studio สามารถผลิตคอร์สออนไลน์ป้อนให้กับองค์กรของท่าน หรือท่านสามารถซื้อคอร์สออนไลน์ที่เราจัดทำมาแล้วนะครับ ไป motivate ทีมขายและ mindset หรือสร้างทัศนคติในการบริการที่เป็นเลิศให้กับพนักงานของคุณได้ทันทีเลยครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่คุณจะต้องรีบตัดสินใจเรียนคอร์สออนไลน์นี้ เพราะจะทำให้คุณสามารถสร้างคอร์สออนไลน์ สร้าง Content เรื่องการบริการที่เหนือกว่า เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณของพนักงานคุณนะครับ ให้สามารถสร้างความประทับใจให้ลูกค้า แล้วยอดขายก็จะวิ่งมาทำให้องค์กรของคุณมั่งคั่ง มั่งคง และมีชื่อเสียงในสายตาของลูกค้าได้อย่างเป็นเลิศที่สุดครับ